บักจรังสามัคคี เกษตรอินทรีย์ล้ำ วัฒนธรรมเลิศ ก่อเกิดวิถีชุมชน สวัสดีครับ ในเรื่องของการ ละเล่นต่อไปนี้เป็นการละเล่นพื้นบ้านของบ้านบักจรังหมู่ที่
มันเรียมได้ดอบมัวจูงกะ
สองหมู่สิบหกครับ ซึ่งการละเล่นนี้เป็นการ
ไม่เอาตาเย
ในชื่อของการ
ย
เล่นว่ารำวงกระแสกวัดซึ่งประยุกต์มาจาก
เรียมได้ดอบมาว่าจูงกะ ไม่เอาตาเย
ในเรื่องของการรำ
ยกุนเจ้านี่
ตรด ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
โอสไร จะบานนาโมเรื่อมมาจะโมล
คำว่ากระแสกวัดก็คือเป็นเข็มขัดนาคิเงินที่เขาใช้คาด
ง กุนเจ้าเนื้อโปรสไรจะบานนาโมเรื่อมมาจะโมลิง
เข็มขัด ในท่วงทำนองการร้องการเล่นนั้นก็จะมีจังหวะอยู่สี่จังหวะด้วยกันคือจังหวะเกริ่นนำ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็จังหวะรำตรด แล้วก็จังหวะที่จะสำคัญที่สุดที่เป็นเรื่องของความสนุกสนานก็คือ
เอิง
จังหวะรำวงกระแสกวัดอันนี้คือที่มาที่ไปของการ
จูงกลางว่าต้องลูตานาลูเย
รำวงการเล่นกระแสกวัดครับ
ย
เอาเทเรเทเรเท
เชเช
เอาเทเรเทเรเท
เชเช
วันนี้เป็นวันเชียร์เพลงบรรเลงเสียงเพลงขับร้องได้ฟังสำเนียงตีกลองได้ฟังสำเนียงตีกลองมาทำเพลงร้องเพลงฉันรักเธอมาทำเพลงร้องเพลงฉันรักเธอ
เช เอาเทเรเทเรเทเชเอาเทเรเทเรเท
เอาเทเรเทเรเท เอาเทเรเทเรเท
ทีแรกละฉันนึกว่าใคร น้องสาวแล้วก็มารำด้วยคนสวยงามตา เบิ่งอะไรเราจ้าเบิ่งอะไรเราจ้าโปรดได้หันหน้ามาตาพบตาชื่นใจเอาตาพบตาชื่นใจเอา
เอาเทเรเทเรเท
เทเชเช
เอาเทเรเทเรเท
เทเรเทเรเท
อันจีนเปียน้องคนใด ใส่ไทยและกระพุงอุราก็ได้จองนาฬิกาก็ได้จองนาฬิกาละนานานามาลิงเรือมบงจังแก้เสกระวัดเสกระวัดเอาจังแก้เสกระวัดเสกระวัดนักกะตื่นอึดอัดนามาลิงเรือมบงตื่นอึดอัดนามาลิงเรือมบงเอาจ้าติงมงเตระเรติงมงเอาจ้าติงมงเตระเรติงมง
เฮ้ย เฮ้ย จังแก๊สใส่กระวัดใส่กระวัดเจ็ด แก๊สใส่กระวัดใส่กระวัด เฮ้ย เฮ้ย อ้าวช้าตีนมงเจระเรตีนมงกลางคืนระวงนะกลางวันเลยไม่แดดร้อนฉันสู้เกือบตายแดดร้อนฉันสู้เกือบตายนะกลางวันเลยไม่ละพี่จะได้เงินใช้เอาจ้าตีนมงเจระเรตีนมงเอาจ้าตีนมงเจระเรตีนมง
จะติงมงเตระเรติงมงเอาจะติงมงเตระเรติงมง มุมนะไม่ไม้นะมาลิงเรือมทุนได้สดำนะกำลังปัวโกนเอา
เช
ได้สดำนะกำลังปัวโกนนะมาลิงเรือมทุนนะตะเลียโกนจรมาลิงเรือมทุนนะตะเลียโกนจร
เอาเทเรเทเรเท
เอาเทเรเทเรเท เอาเทเรเทเรเท
เอาเทเรเทเรเท ละลัวละลุตุ่มจ้องสบายนะกระมุมแม่ไม้กระมลิงเรื่อมทุนละลัวละลุตุ่มจ้องสบายนะกระมุมแม่ไม้กระมลิงเรื่อมทุนได้สดำนะบะขังปัวโกนอะได้สดำนะกระลังปัวโกนสเลงเรื่อมทุนนะตะเลียกนจรก็เลยสเลงเรื่อมทุนนะตะเลียกนจรเอา
เอาเทเรเทเรเท เอา เทเรเทเรเทลาลาก่อนง่วงนอนสิแล้วนะเธอได้ยินเสียงเธอหน่อยนิด
เช
ได้ยินเสียงเธอหน่อยนิดเมื่อได้มาเจอคู่รักก็สมใจเมื่อได้มาเจอคู่รักก็สมใจ
ลาแล้วลาแล้วลาก่อนลาไปนอนเสียแล้วละเธอฝากเสียงลอยมาฝากเสียงลอยมาจะขออำลาไปก่อนเอ่ยจะขออำลาไปก่อนเอ่ย
จำลาจากจำพรากจากกันไกล
เชยเชย
ลาแล้วดวงใจขอลาไกลจำใจจากจรขอลาไกลจำใจจาก
ขอลาไกลจำใจจากจร